And music. Number one international hit music station.
This is Met one oh seven F M.
Met Interview. Met Interview.
Met one oh seven F M. For life and music. Number one international hit music station.
This is Met one oh seven F M.
Met Interview. Met Interview.
กับ YONLAPA
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ
สวัสดีนะคะ เราอาจจะต้องอาจจะเอาไมค์เข้าไปใกล้อีกสักนิดหนึ่ง รบกวนศิลปินดึงไมค์เข้าไปใกล้ <laughs> สักนิดหนึ่งสักนิดหนึ่งนะคะ
ไปจริงเลย
โอเค first of all นะคะ ยินดีด้วยนะ YouTube Silver Creator Award ใช่ไหมที่ได้มาเป็นแผ่นแผ่น
โอ้
Silver ใช่ไหม
อ๋อใช่ครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ดีใจด้วยนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
อ่ะสำหรับวันนี้แล้วนะคะ เราอยู่กันเดี๋ยวเราจะมาโปรโมทเป็น อี พี นะคะ แล้วก็ซิงเกิลที่ปล่อยออกมาด้วย แต่ก่อนอื่นเราจะมา get to know YONLAPA ก่อนแนะนำตัวให้ Metster กันหน่อยค่ะ
เอ่อสวัสดีค่ะน้อยหนานะคะเป็นรองนำค่ะ
ครับฟิลครับมือกลองครับ
ครับสวัสดีครับชื่อกันนะครับ
ครับนาวินเล่นเบสครับ
โอเคเอาล่ะอยากถามนิดนึงว่าที่มาที่ไปเรามาฟอร์มเป็นวงกันได้ยังไง
เอ่อคือตอนนั้นหนูเพิ่งเรียนจบค่ะแล้วก็เอ่อยังทำงานในออฟฟิศแล้วก็อยากหางานเสริมค่ะก็เลยเล่นหลายๆร้านในบาร์ของเชียงใหม่ก็เลยได้เจอกับพี่ๆน้องๆนักดนตรีเยอะแบบว่าเวลาเล่นเสร็จแล้วก็จะเจอวงเขาเล่นต่ออะไรเงี้ยแล้วหนูก็ชอบเออคนนี้เล่นดีจังเลยถ้าเราวันหนึ่งความใฝ่ฝันเราอยากมีวงอยู่แล้วแบบถ้าวันหนึ่งเรามีวงเราก็อยากจะชวนเขามาเล่นเงี้ยค่ะก็
ค่ะ อ๋อตอนแรกก็คือเป็น feel แบบว่าเจอกันแบบเป็น feel แปะมือกัน
เอ่อ
ก่อนแบบอ่ะ
เป็นเพื่อนนักดนตรีเฉยๆเงี้ยเจอกันบ่อย
อ่าเป็นเพื่อนนักดน อ่ะก็เจอกันฉันฉันเล่นเสร็จเธอเล่นต่ออ่ะแปะมือกันไปอะไรแบบนี้ แล้วหลังจากนั้นก็เลยคุยกันแล้วก็ตัดสินใจว่า เอ้ยเราจะมาทำวงกัน
ๆใช่ค่ะหนูโดนชักชวนโดยพี่เมธเอ่อ Minimal Record ค่ะตอนนั้นเป็นเอ่อเป็นค่ายเล็กๆที่เชียงใหม่แต่ว่าหนูก็ยืนยันกับแกว่าหนูอยากมีวงก็เลยชวนเพื่อนๆมาทำวงกันดูก็เลยได้ทำวง
ค่ะ
YONLAPA ครั้งแรกค่ะที่ค่าย Minimal Record อืม
อ่า ช่วงนั้นปีสองพันสิบ แปดอะไรอย่างงี้ไหมใช่ไหม
ประมาณนั้นครับ
ช่วงแบบช่วงโควิดเลยนี่ใช่ไหม
ก่อนค่ะ
ก่อน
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 โควิด
นิดนึง และช่วงช่วงเวลาที่แบบเราไปเจอโควิดพอดีอะทำงานยากไหม
ไม่ไม่ทำเลยค่ะตอน
อ๋อไม่ทำเลย <laughs> โอเค
<laughs> วางเลย
เบรกก่อนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าก็หาเงินก็อยู่ยากแล้วค่ะที่นั่นก็เลยแบบว่าเพลงก็ไม่ค่อยได้เดินเท่าไหร่
ใช่ไหม อ่า
แต่ก็จะทำทำด้วยแต่ก็ทำช้า
อ่า
ค่ะ
แล้วเรามาเครื่องไฟสตาร์ทเนี่ยอีกอีกทีหนึ่งเมื่อไหร่
ตอนที่ได้ไปทัวร์ญี่ปุ่นค่ะแล้วก็การไปทัวร์เราก็ต้องมีเหมือนเป็น physical ที่ต้องไปขายด้วยอย่างเช่นถ้าเราจะไปทัวร์เราก็ต้องมีซีดีหรือว่าไวนิลไปขาย
อ่า
ดังนั้นเราต้องรีบทำเพลงเพื่อที่จะทำ physical ไวนิลหรือว่าซีดีไปขายอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องเร่งทำเพลงอืม
อ่า อ่าก็เลยออกมาปล่อยออกมาเรื่อยๆเลย ซึ่งตอนนี้หายไปสองปีแล้วก็กลับมาเป็นเอ่อ Velvet Love ด้วย
อ่าค่ะ
อ่า นะคะเออขออภัยนะเป็น อี พี ทั้งหมดหกเพลง
ใช่ค่ะ
ค่ะปล่อยมาแล้วสามเอ้ยปล่อยมาแล้วสองวันเนี้ยเราจะมาเดบิวต์กันกับ track ที่มีชื่อว่า Velvet Love ด้วยใช่ไหม
โอ้ค่ะ
เออนะคะอ่าขอให้พูดถึงเพลง Velvet Love นิดหนึ่ง
เอ่อเพลง Velvet Love เป็นเพลง track สุดท้ายที่ทำด้วยกันค่ะคือเหมือนอัลบั้มมัน <coughs> เพลงจะครบแล้วแล้วก็เพลงเนี้ยเราได้ทำเป็นเพลงสุดท้ายแล้วก็เป็นเพลงที่ออกมาเอ่อส่วนตัวหนูคิดว่าก็ค่อนข้างย้อนไปเอ่อเหมือนเป็นสไตล์ของ YONLAPA ในเอ่อ อี พี แรกๆที่เราทำด้วยกันนี้ค่ะก็จะมีความหวานมีความ smooth แล้วก็มีเมโลดี้ที่สวยงามแต่ว่าก็ยังคงความเท่อยู่ค่ะก็อืมค่ะ
อืม
<laughs> อยากอยากให้ทุกคนได้ฟังค่ะ
<laughs> อ่านะคะแล้วก็มีปล่อยเป็นเหมือน lyrics video ใช่ไหมคะที่ปล่อยออกมาวิดีโอมายัง
ใช่ใช่ค่ะ เอ่อวิดีโอไม่ได้ทำเลยค่ะพี่หนู
เดี๋ยวจะมาไหม
<laughs> หนูต้องหนูต้องซ้อมกันไปทัวร์อาทิตย์หน้าก็เลยยังไม่มีเวลามาทำเอ่อพวก
<laughs>
เอ็ม วี หรือว่าเป็นวิดีโอให้กับเพลงอื่นๆนะคะอืม
อ่าจะมีไหม
เออเอออยากมีค่ะเดี๋ยวดู budget ก่อน
<laughs> ได้ไม่เป็นไรก็ตอนนี้ก็ซ้อมก่อนเพราะว่าไปไปทัวร์ไปอะไรกันด้วย
<laughs> ใช่ใช่ค่ะ
YONLAPA เนี่ยชื่อมายังไงคะ
เอ่อตอนที่หนูตั้งวงก็หนูไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรเวลาหนูไปเล่นตามร้านตามบาร์คนเดียวอะค่ะหนูก็จะใช้ชื่อ
อืม
YONLAPA ตลอด
เป็นชื่อจริงเหรอปะ
ใช่ค่ะเป็นชื่อจริงของหนูแล้วก็พอมีวงหนูก็ก็เลยเขียนชื่อนี้ไปก่อนใช้มาเรื่อยๆจนเราไม่รู้ไม่ได้เปลี่ยนแล้วก็ใช้เลยตามเลยใช่ใช่ใช่
อ๋อโอเคโอเค ยาวเลยก็เลยยาวเลยหลังจากนั้น
ใช่ใช่ค่ะคิดไม่ออกด้วยว่าจะใช้ชื่ออะไร
อ่านะคะก็จะมันก็เป็นตัวตนเราด้วยแหละเนาะแล้วก็มันก็เป็นชื่อที่คาราว่ามันก็มันฟังแล้วมันมันจำได้อ่ะอืมคาราว่ามันจำได้ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย
โอ้ค่ะ
fanbase เราอ่ะไม่ได้อยู่แค่ในกรุงเทพเรามี fanbase ที่ญี่ปุ่นแล้วก็แบบแถบเอเชียค่อนข้างเยอะเลยเหมือนกันนะคะเอ่อเดี๋ยวปีนี้เราจะมีทัวร์ที่ญี่ปุ่นด้วยแล้วที่ไหนอีกบ้างคะ
ก็ตอนนี้กำลังเอ่อรอ confirm อยู่ค่ะถ้าถ้าคิดว่าที่น่าจะไปก็มีญี่ปุ่นไต้หวันเนี่ยแหละค่ะแล้วก็อาจจะมีที่จีนอาจจะเกาหลีค่ะอืม
เกาหลีอะไร
อืมนะคะก็ไปหลากหลายที่มีที่ไหนมา festival ไหนที่เรารู้สึกว่าแบบอันเนี้ยคือ bucket list เราที่เราอะอยากไปมากเราอยากพา
Bucket list
YONLAPA ไป
เอ่มความจริงหนูอยากไปฟูจิร็อกค่ะแต่ว่าก็เพิ่งได้ไปมาเมื่อสองสามเดือนใช่ไหม
ใช่
คือเราก็เช็ค bucket list อันนั้นไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วเป็นยังไงพอได้เราได้แบบวันที่เรารู้ว่าเราจะได้ไปอ่ะ
ก็ดีใจดีใจมากแล้วก็ตื่นเต้นว่าจะทำโชว์ยังไงดี
อืม
จะมีคนมาดูไหมเนาะอะไรอย่างเงี้ยอืม
อ่า แล้ว moment ที่เราแบบเห็นว่าแบบไปถึงแล้วเล่นแล้วมีคนมาแบบ support เราอะใจเราเป็นไงบ้าง
ก็ใจฟูค่ะคือเอ่อความจริงแล้วเหมือนเอ่อ culture ของญี่ปุ่นเขาค่อนข้างที่จะเปิดมากๆไม่ว่าจะเป็นวงอะไรไม่ว่าเราจะทำวงเป็นสไตล์หลากหลายขนาดไหนเขาก็จะมีคนมาคอยที่จะเอ่อมาชมมายืนชมมาเชียร์อย่างเงี้ยเสมอค่ะก็
ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ
เวลาไปเล่นที่ญี่ปุ่นหลังๆเนี่ยไม่เคยไม่ค่อยกังวลเลยว่าเขาจะไม่ get หรือว่าเขาจะไม่ให้การต้อนรับเราก็คือมีทั้งคนที่ เอ่อตามเรามาเป็นแฟนคลับของเราแล้วก็คนที่เดินไปเดินมาแถวนั้นแล้วเขาแบบว่าเฮ้ยวงอะไรก็ยืนดูช่วยเชียร์อะไรเงี้ยก็ก็ค่อนข้างเยอะนิดนึงก็ดีใจมากๆค่ะตอนยืนอยู่บนเวทีก็มองลงไปแล้วก็รู้สึกปลื้มในใจแบบว่าโอ้ยแบบทำได้แล้วอยากได้มาแล้วอะไรเงี้ย
ค่ะ อือฮึ อ่า อืม ค่ะก็เอ่อเดี๋ยวเนี่ยเราปล่อยมาสามแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวจะมีปล่อยอีกไหมหรือว่าเราอืม
เพลงเหรอคะ อืมปล่อย
ปล่อยหมดแล้วครับ
หมดแล้วไม่ใช่หมายถึงว่าแบบปล่อยมาเป็นแบบซิงเกิลแบบให้เราได้แบบ
อ๋อ
เปิดในเม็ดอะไรอย่างเงี้ย
เออความจริงอยากจะความจริงอยากปล่อยความจริงในใจอยากทำ Misguided Ghost เพราะว่ามันเท่ดีค่ะ Misguided Ghost เป็นเพลง track ที่สี่ของอัลบั้มค่ะแต่ว่าคิดว่าถ้าทัวร์เสร็จกลับมาถ้ามีเวลาก็อาจจะทำค่ะ
แล้วเพลงเพลงเพลงมันเป็นยังไงคะทำไมเรารู้สึกว่าเราอยากปล่อยเพลงต่อไปเนี้ยอันอันต่อไปนี้
อืมหนูรู้สึกว่ามันเท่ดีค่ะมันเป็นเหมือนรสชาติใหม่ของวงมันมีหลายๆอย่างมีเอ่อมีกลองที่แบบตีสับมันเป็นเพลงที่มันมีสีสันหลากหลายอะค่ะสลับกันไปสลับกันมามีกีตาร์สไตล์แบบว่าอ่าบอสซ่ามีเบสที่เอ่อมันมันมันไม่ไม่ค่อยได้เจอในวงของเราอะค่ะปกติคือมันเหมือนเป็นสิ่งที่เราทดลองทำขึ้นมาแล้วก็
อืมอืม อ่า
เพิ่มสไตล์ใหม่ๆ
ใช่ใช่หนูชอบเพราะว่ามันสนุกมากอยากลองเอาไปเล่นบนเวทีดูค่ะ
อ่าแล้วเดี๋ยวเราไปญี่ปุ่นครั้งนี้เนี่ยเราเตรียมเอ่อไปเล่นด้วยไหม
เล่นทุกเพลงเลยค่ะ
เล่นทุกเพลงเลยด้วยอ่านะคะมีศิลปินคนไหนที่เรารู้สึกว่าเราอยาก collab บ้างไหม
<laughs>
อื
collab แบบทำเพลงด้วยกัน
ม
ใช
งี้ใช่ไหม่ความจริงมีหลายวงเรามีเพื่อนๆแบบในหลายๆประเทศเยอะแต่ว่าถ้าอืมถ้าหนูชอบเหรอ
อืม
ถ้าหนูชอบหนูชอบ Dayglow แต่ว่าก็อืมอาจจะไม่ค่อยเหมาะกับสไตล์วงเท่าไหร่ไหมนะ
ก็ไม่รู้ก็อยู่ที่ต้องคุยกัน
เออถ้าถ้าใจหนูถ้าใจหนูหนูชอบหนูฟังบ่อยอย่างเงี้ยค่ะเป็นวงญี่ญี่ปุ่นชื่อวงว่า
ค่ะ
ดี วาย จี แอล Dayglow ค่ะนะ
อ่า
ของผมเหรอผมชอบเอ่อจีซอกกุรีครับจากเกาหลีครับ
อย่างฟิลอย่าง เกาหลีเออนาก็ชอบ
อ่า
ใช่เพราะ ก็เป็นวงเพื่อนๆกันอะไร
อ๋อ โอเค แล้วแล้วทำงานกับเพื่อนอ่ะมันน่าจะแบบสนุกด้วยเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
เออ นะคะ อย่าง อี พี นี้เนี่ยที่เราปล่อยออกมาทั้งหมด หก track เนี่ยใช้เวลาทำนานไหมคะ
อืม
ประมาณปีหนึ่ง
ไม่มันประมาณปีหนึ่ง
ใช่
ครับ
ประมาณปีหนึ่งใช่
ใช่
ค่ะ
ไหมคะ โอเค เอาล่ะ แล้วอยากจะถามนิดนึงว่า what's next for YONLAPA
ก็เอ่อถ้าสำหรับหนูหนูก็ทยอยแต่งเพลงรอเรื่อยๆก็ถ้าสมมติว่าถ้ามีเวลากันก็อยากจะทำอัลบั้มต่อไป
ค่ะ ค่ะ
เลยค่ะแบบอยากลองดนตรีในแบบ ไม่รู้หนูรู้สึกตื่นเต้นว่าถ้าสมมติหนูแต่งเพลงออกมาแล้วก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆทำในอัลบั้มหน้ามันจะเป็นยังไงนะอย่างเงี้ยก็ความจริงก็อยากจะทำเหมือนเดิมนี่แหละค่ะแบบอืมได้ไปทัวร์ได้ไปเล่นเรื่อยๆแต่งเพลงไปเจอแฟนๆเพื่อนๆในแต่ละประเทศเงี้ยค่ะก็คิดว่าถ้าเป็นแบบ What's Next ก็เหมือนเดิม <laughs> ทำเหมือนเดิม
เหมือนเดิมก็คือก็ทัวร์สำหรับ อี พี นี้ก่อนแล้วก็อาจจะเก็บประสบการณ์อะไรระหว่างทางแล้วก็สำหรับ
ค่ะ อือหือ แล้วก็ลุยต่อ
ลุยโต
อัลบั้มหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าแล้วก็ลุยต่อ อ่ะ ท้ายนี้นะคะ ก่อนที่จะไปฟัง Velvet Love กันนะคะ อยากให้YONLAPAเนี่ย ฝากอะไรให้กับแฟนๆ ที่กำลังฟังอยู่ หรือช่องทางในการติดตามค่ะ
ก็เอ่อพวกเราเพิ่งปล่อยเป็น อี พี นะคะ มี หก เพลงชื่อ Velvet เอ่อ Velvet Petals นะคะ <laughs> ก็เพลงเอ่อต่อไปที่ทุกคนอยากเปิดให้ทุกคนฟังก็เป็นเพลงเอ่อ Velvet Love นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบค่ะ แล้วก็ถ้าใครอยากฟังเพลงอื่นๆในอัลบั้มของอัลบั้ม อี พี ของพวกเรานะคะ ก็สามารถฟังได้แล้วที่ YouTube ก็มีค่ะ มีที่ Spotify Apple Music ค่ะ
ค่ะ
ในทุกสตรีมมิ่งทุก
ทุก streaming ทุกแพลตฟอร์มค่ะ
ทุกช่องทาง
แล้วเราติดตามYONLAPAได้ยังไงบ้าง ฝากได้เลย
ก็สามารถติดตามได้ที่เพจ Facebook ค่ะ ที่ Instagram
อือฮึ
พวกเราก็จะโพสต์เวลาเราไปทัวร์มีอัปเดตอะไรก็สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook กับ Instagram ของYONLAPAค่ะ
ก็คือใช้ชื่อเดียวกันหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่
ทุกชื่อ
ยลภา
ค่ะมี X มีอะไรอีก
โอ อ่า
TikTok ก็นานๆโพสทีใช่ใช่
ทุกช่องทางเลย <laughs> ทุกช่องทางเลย โอเค วันนี้ขอบคุณYONLAPAมากๆนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ Velvet Love
Would have been better. Met one oh seven F M. For life and music. Number one international hit music station.